สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับแก้วอีกแล้วนะคะ ในช่องไลฟ์สไตล์สาวบ้านนอกนะคะ วันนี้นะคะแก้วอยู่ที่ลำภูรายริเวอร์ไซด์นะคะ จังหวัดตราดนะคะ เป็นรีสอร์ทนะ ก็ วันนี้มาทำอะไรที่นี่นะคะ ก็ เห็นไหมคะทุกคน ชุดสีชมพูหวานแหววขนาดนี้นะคะ แก้วมางานแต่งนั่นเองนะคะ พูดขนาดนี้ก็อยากเห็นหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวแกจะพาเข้าไปชมงานค่ะ แล้วก็ไปดูหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะคะ ว่าจะสวยหล่อขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมงานกันเลยค่ะ ถ่ายคนสวยหน่อย มาชุดฟ้าไม่ทัน ชุดฟ้าน้องมี
น้องเพิ่งไปเปลี่ยนชุดมา
อ้าวทำไมเปลี่ยนอ่ะ
นี่ใส่ชุดนี้
อ๋อ แต่ชุดนี้ก็น่ารัก นะสีชมพูน่ารักจะตาย
อ่ะ มือเท้าเอวเอาหันไปหันมา
คุณแม่ก็ยังสวยเลยเนี่ย
งั้นพี่สาวแต่งงานแล้วกัน พี่สาวแล้วแต่งงานอ่ะ รู้ป่ะ
นอกจากบริเวณนี้มีอ่างแล้วนะครับคุณหวารอบๆ
แดดเริ่มแรงแล้วนะคะทุกคน
มีแม่น้ำขนาดใหญ่ด้วยเป็นแม่น้ำเขาสมิงเลยทีเดียวมีความอุดมสมบูรณ์สูงมากครับนะฮะเรียกว่าจะไปตกปลาตกกุ้งนี่ยังมีเยอะเลยทีเดียวครับ
นี่ โอ้ยแดดจ้ามาก ตอนนี้เขากำลัง ตักอาหาร กันนะคะทุกคนเดี๋ยวแก้วหิวแล้วเดี๋ยวไปกินกัน อาหารเป็นบุฟเฟ่ต์ทุกคน
กินยัง กินยังกินยัง ไม่ได้
นี่น่ากิน ทอดมัน น้ำอะไรอย่างนะ มีขนมด้วย น่ากินเนาะ
วิทฟังให้ดี วิดพื้น5 ทีเฉพาะช่วงล่างนะครับเตรียมตัว
เอาหนึ่งสองสาม
เตรียมตัวโชว์ความแข็งแรงเฉพาะช่วงล่างไม่ต้องยกทั้งตัวเฉพาะช่วงล่างเตรียมตัวท่าเตรียม ทหารท่าเตรียมท่าเตรียมท่าเตรียม ทบทวนด้วยทบทวนด้วยทบทวนด้วยนะ5 ครั้ง วิดพื้นช่วงล่าง วิดพื้นเริ่มได้ เฮ้ยช่วงล่าง เริ่มแล้วเอาไปไม่ผ่านครับด้านหลังเอาไปครับท่าเตรียมท่าเตรียมท่าเตรียม5 ครั้ง วิดพื้นช่วงล่าง ปฏิบัติ โอ้โหผ่านไหม ผ่านแล้วนะ โอ้นะฮะ รุ่นสองมารุ่นสองมาสองมาดูรู้สึกว่าเพื่อนเจ้าบ่าวไม่จะแข็งแรงกว่าเจ้าบ่าวอีกนะเอวนี่จะได้เลย ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปแข่งกัน มาแต่งงานกับพี่นะครับ โอเคขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ
วันนี้เลิกงามยามดีพาลูกชายสุดที่รักพร้อมด้วยแก้วแหวนเงินทอง มาสู่ขอน้องกิ่งมาเป็นลูกสะใภ้ไม่ทราบเจ๊พาจะมีปัญหาขัดข้องอะไรหรือเปล่า
ครับ
ยินดีเต็มที่ค่ะ แต่ขอตรวจนับสินสอดก่อนนะคะว่าเกินหรือเปล่า
<laughs> น่ารักจริงๆนะฮะนี่คือ
สรุปว่าเจ้าสาวนะคะคุณแม่เนี่ยใจดีใจดีเนาะยกให้ตั้งแต่หน้าประตูแล้วนะ
นี่ครับฝาก
นะคะ ครบไหมคะคุณแม่เหมือนจะเกินด้วยใช่ไหมคะแม่เกินไหมเกินด้วยเกินเยอะเลยโอ้ยนะคะเอาเป็นว่าสินสอดครบนะคะ ครบแล้วเนาะคุณแม่ไม่มีข้อข้องใจแล้วนะ นะคะคุณแม่ตรวจนับละเอียดยิบเลยนะคะนำเครื่องนับเงินมาด้วยนะคะเดี๋ยวคุณแม่ต้องหนักมากเลยนะคะเอ้านะคะนับ 1 2 3ยกให้คุณแม่เร็วเอ้าช่วยกันประคอง
ยก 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 ยกโอ๊ยเอาครับโอ้โหหนักหนักระวังแบกครับช่วยกัน
หันไปหาคุณแม่หันไปหาคุณแม่
แม่แบกครับแบกโอ๊ยโอ้
คุณแม่แบกนะโอ้
ยเซเลยครับเซเลย
ย ปรบมือปรบมือปรบมือ
ไปเข้า
คุณแม่เก็บที่ไหนเก็บที่ไหนเร็ว
มีรหัสห้องไหมจ้าแม่
เตรียมตู้เซฟไว้แล้ว
โอเค
เอาไปเก็บในตู้เซฟก่อนเลยแม่ครับเดี๋ยวมาทำพิธีต่อ
อ่ะ ฝ่ายบริการช่วยดูแลสินสอดคุณแม่ด้วยนะคะ นะคะเจ้าสาวขึ้นมาค่ะน้องกายซ้ายนะคะแล้วก็เป็นนิ้วนางข้างซ้ายนะคะ
ช้าๆลูกช้าๆช่างภาพจะบันทึกภาพด้วย
ค่ะ
มองหน้าหวานไหมครับ
ไปเข้าบรรจงสวมนะคะ